มาถึง 10 สุดยอดหนังในดวงใจปี 2016 กับผม Mr.Glass สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับ 10 ภาพยนตร์ที่ผมชอบมากที่สุดในปี 2016 ให้ได้รับชมกันนะครับผมก็มาช้าดีกว่าไม่มานะฮะที่ช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่างัวเก็บดูหนังเก่าที่ยังไม่ได้ดูหลายๆเรื่องนะครับมีหลายเรื่องมากมายเลยกว่าจะดูหมดเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะฮะก็มีเพื่อนหลายคนขอเข้ามาอยู่เหมือนกันนะว่าพี่เมื่อไหร่จะทำ10 สุดยอดหนังในดวงใจปีนี้สักทีอะไรอย่างนี้ก็มาแล้วนะฮะจัดไปเลยแล้วกันออกตัวไปก่อนเลยว่าเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับสำหรับ 10 อันดับเนี่ยก็ใครมี 10 อันดับในดวงใจเรื่องไหนโพสต์โชว์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะผมจะเข้าไปดูนะของทุกๆคนมีเรื่องไหนแนะนำก็แนะนำกันได้นะที่ผมแบบว่าไม่มีในชาร์ตของผมอะไรอย่างนี้นะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับ 10 สุดยอดหนังในดวงใจปี 2016 by Mr.Glass หนังที่เข้ามาอยู่ในดวงใจของผมเรื่องแรกเลยคืออันดับ 10 นะฮะเรื่องนี้เลยนะฮะ Room นะฮะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมที่ได้รับชมนะส่วนตัวเนี่ยชอบบรรยากาศในเรื่องสถานที่การแสดงของตัวละคร2แม่ลูกเนี่ยเนื้อเรื่องต้องบอกว่าหดหู่สุดๆเลยนะครับสำหรับบทของ2แม่ลูกแถมแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าแสดงได้ดีมากๆแสดงดีเข้าขั้นเทพเลยแหละสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครในเรื่องได้แบบอินสุดๆแล้วนะฮะแสดงดีขนาดไหนคนเป็นแม่เนี่ยถึงขั้นได้รางวัลออสการ์นักแสดงนำหญิงปี 2016 เลยทีเดียวถึงขั้นนั้นเลยนะส่วนตัวลูกเนี่ยแม้จะไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะฮะแต่แบบ ใครดูแล้วต้องบอกว่าเด็กคนนี้แสดงดีโคตรๆแสดงได้แบบเป็นเด็กไร้เดียงสาที่แบบรู้สึกอึ้งกับการแสดงของเขาจริงๆนะฮะแบบถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าคนเด็กน่าได้รางวัลมากกว่าคนแม่อีกก็เป็นหนังที่ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะคุณจะประทับใจกับ2แม่ลูกคู่นี้ได้เลยนะฮะกับการที่เขาเนี่ยต้องถูกขังไว้ในห้องเล็กๆจากโรคจิตคนนึงอะไรเงี้ยออกไปไหนไม่ได้นะอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแบบพอออกไปเนี่ยลูกไม่เคยเจอกับโลกอันกว้างใหญ่เคยอยู่แต่ห้องแคบอะไรเงี้ยอินมากครับน้ำตาจะไหลเลยมาอันดับที่ 9 นะครับกับ Kingsglaive Final Fantasy 15 นะครับผมเป็นแอนิเมชันที่ส่วนตัวยกให้เลยว่าเป็นการ์ตูนที่ดูแล้วสนุกที่สุดและชอบมากที่สุดในปี 2016 นี้เลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบ Your Name นะฮะเรื่องนั้นผมก็ชอบนะฮะแต่แบบเรื่องนี้ผมชอบมากกว่านะฮะคือแบบสงสัยผมเพิ่งจะเล่นเกม Final Fantasy 15 จบด้วยมั้งแล้วมาดูเรื่องนี้ต่อด้วยทำให้แบบมันรู้สึกอินกับเรื่องราวในเรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้ได้ไม่ยากนะฮะใครที่ไม่ดูแอนิเมชันเรื่องนี้แบบเล่นเกมไปก่อนแล้วมาดูแอนิเมชันเรื่องนี้มันยิ่งอินกว่าดูก่อนแล้วเล่นเกมนะครับผมโชคดีมากที่ดูทีหลังเล่นเกมนะทำให้อินสัตว์เลยอะจุดเด่นที่ผมว่ามันเมฟสุดๆแล้วก็คงเป็นเรื่องงานภาพนะฮะในเรื่องต้องบอกว่าภาพสวยมากๆครับไม่ได้สวยธรรมดานะฮะมันสวยขั้นเทพเลยนะการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยต้องบอกว่าเข้าขั้นเนียนตาเอามากๆคือแบบดูแอนิเมชันมาก็เยอะนะฮะแต่แบบไม่เคยเจอแบบว่าแบบสวยขนาดนี้แล้วแบบ ทำผมตาตึงอยู่กับจอได้เลย ต้องบอกว่า Square Enix นะจัดเต็มมากๆในเรื่องงานภาพนะฮะแล้วเนื้อหาของหนังเนี่ยก็น่าติดตามทั้งเรื่องนะฮะสนุกตลอดทั้งเรื่องอีกด้วยใครไม่ได้เล่นเกมก็จะน่าจะสนุกอยู่นะ ก็เรื่องนี้ก็มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของผมได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับแอนิเมชันเรื่องเดียวในชาร์ตนะฮะเยี่ยมมาถึงอันดับที่ 8 นะครับ I am a Hero เป็นหนังซอมบี้ที่ส่งตรงมาจากทางประเทศญี่ปุ่นนะฮะซึ่งก่อนออกมาเป็นภาพยนตร์นั้นได้โด่งดังมาจากการ์ตูนมังงะมาก่อนแล้วนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยได้อ่านการ์ตูนนะฮะมาดูก็ดูในเวอร์ชันภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะดูจบเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากนะคิดในใจเนี่ยว้าวคนเอเชียทำหนังซอมบี้แบบนี้ได้ด้วยหรือวะแล้วไม่ได้ทำออกมาแบบธรรมดาธรรมดานะดูไปเนี่ยรู้สึกว่าสนุกอีกต่างหากนะครับโอ้แม่เจ้าเจ๋งว่ะเลยหลงรักไปกับหนังซอมบี้เรื่องนี้เลยนะฮะหลังดูจบในเนื้อหาเนี่ยดูสนุกน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องนะฮะดูจบเนี่ยคิดเลยว่ามันคือ The Walking Dead ในเวอร์ชันแบบฉบับของคนญี่ปุ่นทำอะไรประมาณนั้นเลยฮะเนื้อหาคล้ายๆกันเลยนะก็ใครที่ชอบหนังซอมบี้เนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดนะฮะคนเอเชียทำดีจริงๆนะยกนิ้วให้อีกเรื่องเลยมาอันดับที่ 7 นะครับ Batman v Superman ในเรื่องนี้นะครับอาจจะมีกระแสทั้งดีและไม่ดีนะฮะมีทั้งคนชอบและคนเกลียดแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยดูจบถือว่าชอบว่ะคือแค่ได้เห็นคลาร์กเคนกับบรูซเวนมาแสดงเรื่องเดียวกันมาออกจอพร้อมกันโอ้โหมาประจันหน้ามาปะทะกันเนี่ยโอ้ยแค่นี้ก็ฟินแล้วนะฮะเนื้อหาเนี่ยอาจจะดูรวบยอดรวบรัดให้มาเจอกันไวไปหน่อยนะฮะอาจจะสร้างแบบจักรวาล Justice League ไว้ไปหน่อยบทก็ดูแบบบางๆแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลไปบ้างนะฮะแต่จุดเด่นที่ทำให้ผมชอบหนังเรื่องนี้สุดๆก็คงจะยกให้เป็นพวกฉากแอคชั่นนี่เลยฮะที่ทางแซ็ก สไนเดอร์เนี่ยยังทำออกมาไว้ลายให้กับตัวเองได้อย่างเสมอเลยสู้กันได้แบบมันสัสๆนะฮะลายเซ็นแซ็ก สไนเดอร์เนี่ยไม่เคยผิดหวังนะในเรื่องฉากแอคชั่นลุ้นระทึกทุกฉากบู๊กันนัวอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเวอร์ชัน uncut นะฮะไม่รู้ว่าดีกว่าเวอร์ชันที่ฉายในโรงหรือเปล่านะยังไงก็บอกกันด้วยนะแต่แค่แบบเวอร์ชันแบบในโรงภาพยนตร์นี้ก็แบบสุดยอดแล้วนะชอบครับเลยมาติดในอันดับที่ 7 ของผมนะฮะ Batman v Superman มาถึงอันดับที่ 6 นะครับกับ Sword Master นะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักและไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำนะครับว่าหนังเรื่องนี้เคยเข้าโรงฉายนะฮะแต่ผมเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆนะที่ได้ดูตอนเข้าโรงนะฮะมันเป็นหนังจีนกำลังภายในในรอบหลายๆปีที่ดูแล้วสนุกมากๆคือแบบหนังจีนกำลังภายในเนี่ยนานๆผมจะให้คะแนนเต็ม 10 และชอบแบบนี้นะฮะด้วยบรรยากาศอะไรต่างๆที่ดูไปเนี่ยมันได้ feel แบบจอมยุทธสุดๆแล้วนะฮะการดวลกระบี่กันในแบบเร้าใจนะฮะโชว์เพลงดาบกันชงเชงชงเชงอะไรเงี้ยแล้วตัวละครในเรื่องเนี่ยค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่แบบทำให้แบบคนดูดูแล้วชอบน่าติดตามไปทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเพลินและสนุกแบบแปลกๆนะนักแสดงแต่ละคนเนี่ย บทส่งกันทุกคนนะฮะในเรื่องเนี่ยลงตัวมากๆเรียกได้ว่าฉีเคอเนี่ยกลับมา top form อีกครั้งนะฮะสำหรับหนังจีนกำลังภายในเรื่องนี้ก็ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยไปหาดูกันได้นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะเลยติดอันดับที่ 6 เข้ามานะครับกับ Sword Master โอ้โหมันจริงมาอันดับที่ 5 นะครับกับ Sing Street นะฮะนี่เป็นหนัง feel good หนึ่งเดียวที่ติดเข้ามาในโผสำหรับ 10 สุดยอดหนังในดวงใจของผมในปีนี้เลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นหนังรักที่แบบไม่ใช่หนังรักเต็มรูปแบบอะแต่ก็แบบติดเข้ามาเป็นเรื่องเดียวเลยหนังรักปีนี้ไม่โดนสักเรื่องเลยในเรื่องเนี่ยมีหลายอย่างมากๆนะที่ดูแล้วรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ตัวละครเล่นต่างๆในเรื่องแต่ละเพลงเนี่ยโอ้โหติดหูเลยนะครับแต่งออกมาแบบ ติดหูมากเข้ากับยุคสมัยย้อนยุคในเรื่องมากๆเลย การแต่งตัวหรือว่าสถานที่การถ่ายทำเนี่ยการแสดงของตัวละครเนี่ยมันเข้าขั้นคลาสสิกมากๆนะครับแบบอารมณ์เนี่ยโอ้ย feel good แบบอารมณ์ย้อนยุคอะแล้วเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่เป็นวัยรุ่นแบบอยากจะตั้งวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้วนะฮะมันดีมากๆเลยนะใครที่ชอบหนังเพลงเนี่ยต้องจัดอะผมว่านะใครที่เคยดู Begin Again แล้วชอบเนี่ยผู้กำกับเดียวกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แบบดีทั้งคู่นะฮะเรื่องนี้ก็ดีไม่แพ้เรื่องนั้นเลยนะฮะขอ confirm อีกเรื่องว่าดูแล้วโรแมนติก มาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะครับกับเจสันบอร์นเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของพี่แมทเดมอนในบทบาทของเจสันบอร์นยอดจารชนคนอันตรายกลับมาครั้งนี้สมการรอคอยจริงๆนะฮะหลังจากภาคที่ 4 เนี่ยปล่อยให้นักแสดงนำอย่างเจเรมี่เลนเนอร์มาแสดงแทนนำแป๊กไปเลยนะแต่พอพี่แกกลับมาเนี่ยโอ้โหกลับมามันมากๆนะฮะแล้วไล่ล่ากันแบบที่เคยดูภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 เนี่ยมันระทึกตื่นเต้นและแบบ มีปริศนาอะไรเงี้ยให้ชวนตามตลอดทั้งเรื่องเลยไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะหนังแอคชั่นเรื่องนี้สำหรับผมเนี่ยชอบมากเจสันบอร์นนี่มันต้องพี่แมทเดมอนเท่านั้นนะฮะก็เป็นเรื่องอันดับ 4 ที่ผมชอบนะฮะสนุกจริงๆมัน ในอันดับ 3 นะฮะก็คือ Train to Busan เป็นหนังซอมบี้เรื่องที่ 2 นะฮะโอ้โหนานๆจะเคยแบบชอบหนังซอมบี้ 2 เรื่องในปีเดียวกันนะฮะที่เข้ามาติดในโผ10 สุดยอดหนังในดวงใจของผมนะฮะมาเรื่องนี้นะครับส่งตรงจากชาวเอเชียเจ้าเดิมนะฮะแต่เป็นแดนกิมจิบ้างนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นหนังซอมบี้ที่ทำได้ดีไม่แพ้กับ I Am a Hero เลยว่ะแถมเรื่องนี้ออกจะตื่นเต้นและเร้าใจกว่าด้วยนะฮะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเกาหลีทำแล้วเนี่ยในเรื่องบทหนังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงในเรื่องงานนะฮะเนียบอยู่แล้วนะฮะในเรื่องบทตัวละครอะไรต่างๆการดำเนินเรื่องอะไรเงี้ยเข้าขั้นแบบ perfect มากๆแล้วทั้งเรื่องเนี่ยมีครบทุกอารมณ์นะฮะทั้งระทึกมันดราม่าน้ำตาไหลมันเป็นแบบอะไรที่เกาหลีเกาหลีนะฮะก็เป็นหนังซอมบี้อีกเรื่องนะฮะที่ดูครบรสมากๆแล้วกันนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงดูไปแล้วแล้วก็ประทับใจกับหนังซอมบี้เรื่องนี้ได้ไม่ยากจริงๆนะครบองค์จริงๆในเรื่องเนี่ยสุดยอดนะฮะแล้วก็มาถึงอันดับที่ 2 นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นอันดับที่ 2 ของผมก็คือ 13 Hours เป็นหนังทหารสงครามที่ผมชอบมากตั้งแต่ต้นปี 2016 เลยนะครับแทบจะลืมเลยนะแบบตอนนี้ต้นปี 2017 แล้วเนี่ย 1 ปีเต็มๆแล้วนะฮะที่ผมดูมาหนังเรื่องนี้คือแบบเปิดปี 2016 ได้ประมาณไม่ถึงเดือนเลยมั้งแบบเรื่องนี้ก็โผล่มาแล้วให้คะแนนเต็ม 10 แล้วชอบมากเลยนะจุดดีจุดเด่นในเรื่องที่ผมชอบเนี่ยก็คงไม่พ้นสถานการณ์ภายในเรื่องนะที่เล่าได้สมจริงและตื่นเต้นระทึกดูแล้วเร้าใจฝุดๆคือแบบ ลุ้นตัวเก่งตั้งแต่เริ่มต้นยันแบบเกือบจบเรื่องเลยนะฮะมันแบบบีบคั้นอารมณ์คนดูสุดๆแล้วนะฮะเชื่อว่าใครที่ดูก็คงจะลุ้นแบบผมเหมือนกันนะฮะแม่งชอบมากๆเลยนะสำหรับหนังสงครามทหารเรื่องนี้ใครที่ชอบแนวหนังสงครามที่แบบหน่วยซีลหน่วยเฮียอะไรอย่างเงี้ยแบบหนังเรื่องนี้ สุดๆอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะรับรองเลยไปดูเลยนะฮะก็เข้ามาอยู่ในชาร์ตอันดับที่2ผมนะฮะสำหรับ 13 Hours แล้วอันดับที่1นะครับสำหรับ 10 สุดยอดหนังในดวงใจของผมอันดันดันทันทันทันดันดันเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะฮะกับ กัปตันอเมริกา Civil War เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะชอบเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของปี 2016 คือแบบเป็นหนังที่ผมดูจบแล้วรู้สึกฟินมีความสุข happy ที่สุดแล้วในปี 2016 อ่ะ คือปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบหนังฮีโร่อะไรมากมายนะฮะ แต่ละปีเนี่ยไม่เคยติดไม่แทบจะไม่ค่อยติด10สุดยอดหนังในดวงใจของผมด้วยนะ แต่เรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเยสแม่งชอบว่ะ ด้วยการที่เราได้ดูหนังมาเวลและติดตามมาเรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วนะฮะ การที่จะได้เห็นบุคคลที่เราติดตามมานานเนี่ยมาอยู่ในซีนเดียวกันในเรื่องนี้นะ มันเป็นอะไรที่เยสสุดยอดมาก แถมเนื้อเรื่องบทอะไรเงี้ยทำออกมาดูไหลลื่นสนุกตลอดทั้งเรื่องเผลอๆเนี่ยหนังเรื่องนี้ดีกว่าอเวนเจอร์อีกนะฮะ ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วไม่พอเนี่ยยังมีเซอร์ไพรส์เปิดตัวสไปเดอร์แมนทำให้แบบรู้สึกฟินเข้าไปใหญ่นะฮะ ได้กลับคืนสู่มาเวลสักที ก็เป็นการแบบว่ามาเซอร์ไพรส์ในเรื่องที่แบบคนดูรู้อยู่แล้วจาก trailer นะแต่เข้าไปดูในหนังเนี่ยทำให้ฟินสุดๆแล้วนะฮะ ก็เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะฮะสำหรับกัปตันอเมริกา Civil War นะฮะรักเลยนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผม ก็รู้กันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 สุดยอดหนังในดวงใจของผมปี 2016 นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 สุดยอดหนังในดวงใจของผมปี 2016 นะฮะถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะฮะเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับสำหรับ 10 อันดับเนี้ยยังไงก็แล้วแต่นะฮะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี 10 สุดยอดในดวงใจเรื่องไหนกันบ้างก็โพสต์กันใต้คลิปเลยนะฮะผมอยากดูว่าชอบเรื่องไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะไปแอบอ่านนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่กับ 10 สุดยอดหนังในดวงใจปี 2017 นะฮะรออีก 1 ปีแล้วกันนะฮะถ้ายังทำคลิปอยู่เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมไว้เจอกัน